แล้วนั่งนั่งดี
อื
อื
ม
ม
ไหวไม่ได้แล้วพอแล้วเอาแค่นี้เลยลูก
อืมอืม
ๆจะกินแค่นี้แต่
ตักเองไม่ได้
เฮ้ยพี่เจโตพอจะตักเองได้แล้วเหรอต้องอีกแป๊บนึง
อีกแป๊บนึง
อีกแป๊บนึง
ตอนนี้พีเจเพิ่งสองขวบเอง
เดี๋ยวไปโรงเรียนเราก็ได้ตักเอง
ไม่ใช่เด็กห้าขวบนะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวก็กินทุกคน
เดี๋ยวก็กินทุกคนเลย
ใช่ กินทุกคนเลยเหรอ
อร่อยไหมคะ
ไอติมอร่อยมาก
โอ้ย มันอร่อยอย่างนั้นเลยเหรอ
ดาว
เด็กหลงตาไป
บราโว
เย
หนึ่งกินแล้ว
้
ให้ป้าชิมคำหนึ่งดิ
กินพิเศษเสร็จแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ยังยังไม่ได้เสร็จอ่ะหยิบ
ได้ไหม
เราก็แทนดีดาโดชี
น้ำใส่ให้อยู่ ไหนไม่หยิบน้ำเลย
คือภาษาอะไรลูก
อ๋อใช่มันไม่ไป
ใช่
งั้นให้หนูไปล้างหน่อย
อ้า
นี่นะเดี๋ยวค่อย
ว อร่อยไหม
กินแล้วกินน้ำด้วยนะจ๊ะ
อร่อยไหม
ใช่
อร่อยครับ
ฮะ เลยเลย
อืมเดี๋ยวมันจี๊ดนะ
เดี๋ยวมันหมดเร็วนะ
อืม
เราค่อยๆกิน
จีจี
จี๊ดเลยนะบอกมาสิ หาล่างตอนนี้ซื้อมานะรสสตรอเบอรี่นะ
เอาเอาสีดำ
ฮะ เอ๊ะเดี๋ยว
สีดำรสอะไร
เอา
เอาอะไรลูก
เอา
อันนี้มันสีแดงนะ
เอาราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เออ
ไอติม
ไอติมอะไรนะรสอะไร
จูลี่
เชอร์รี่
อ้าว
มีเหรอ
อันนี้สอะไร
นี่สตรอเบอรี่นะ
ไม่เอา
ไม่เอานี่เหรอ หมายถึงว่าที่บ้านเรามีแล้วเราไม่เอารสนี้ใช่ไหมเอารสอื่นใช่ปะ
เดี๋ยวพี่จะเอารสอะไรนะ
เอาตรงนี้
เอารสนี้รสนี้เรียกว่ารสสตรอเบอรี่ลูก
สตรอเบอรี่ อ่ะตอนเย็นต้องกินข้าวดีว่าได้รางวัลแล้วเนี่ย
ป๊อปแปะ เอาดิฉันหัก
อ๋อ
ใช
ป๊อ่แป๊ะเหรอลูกมันคือป๊อแป๊ะเหรอครับ มันเรื่องมันเป็นยังไงครับอันเนี้ยป๊อแป๊ะ
มีอันนี้ด้วยมีห้องป๊าป๊าอันนี้ด้วย
อ๋อห้องป๊าป๊ามันชื่อเรื่องอะไรนะ
ไก่
ไก่เหรอ
มีหมูด้วย
อืม
อ๋อมีหมูด้วย
มีนี้ด้วยป๊อปแปะ
อ๋อป๊อแป๊ะด้วย
อืม แล้วก็มี
อยู่กับไก่
อ๋อแล้วป๊อแป๊ะมันทำยังไงอะป๊อแป๊ะมันเป็นยังไงลูก
อืม
ป๊อแป๊ะมันเป็นไง
ใจดีเขาเขาดิฉันหัก
อื
ดินสอหักเอ้าทำไมเขาดินสอหักล่ะ
ม
เขาโยนทิ้ง
โอ้โยนทิ้งดินสอมันเลยหัก
อืมใช้ไม่รู้คุณค่าใช่ไหมคะใช่
อ๋อมันไม่มันไม่ดีใช่ไหม
เทวดาจึง
คนแคระก็ร้องไห้ยังไง
โอ
เออ้
เพราะว่าเขาโยนใช่ไหม
ไหนพูด ไหนพูดครับให้ไปได้ฟังดิ
อุ้ยครับ
อืม
ครับพี่แหก
<laughs> อ่ะสุดท้ายแล้ว
<laughs> อ่าบราโว เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
จะเอาอีก
พอแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำแล้ว
เดี๋ยวมันมีดุเดี๋ยวมันมีดุ
ใช่เดี๋ยวมาไม่ดู